สวัสดีค่ะ ส่อง 10 เลขดังขายดีเกลี้ยงแผงน่าตามประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 ต้องบอกว่าเหลือเพียงอีกไม่กี่วันเท่านั้นจะถึงวันการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 โดยในงวดนี้ได้มีหลายสำนักออกมาใบ้เลขดังกันอย่างคึกคัก ใครยังไม่มีเลขในใจต้องรีบไปหาจับจองกันได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่มีหรืออยากหาเลขเพิ่ม แผงหวยแม่จำเนียรได้ออกมาประกาศ 10 เลขขายดีประจำงวดนี้ เพื่อแนวทางให้นักเสี่ยงโชคทั้งหลายนำไปลุ้นรวยงวดนี้กัน สำหรับหวยแม่จำเนียรก็ได้บอกมา 10 อันดับเลขขายดีประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 จะมีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย ข้อ 1 15 เลขขบวนเรือพระราชพิธี ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม 2 23 เลขปฏิทิน 369 เลขตามหลัก 6 ออกบ่อย 474 เลขเรือแห่ผ้าแดง องค์พระสมุทรเจดีย์ 527 เลขขบวนเรือพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม 679 เลขอายุหลวงปู่ศิลาสิริจันโท 789 เลขมงคลในหลวงร9 828 952 เลขขบวนเรือพระราชพิธี ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม 1058 เลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ขอบคุณสยามนิวค่ะ